หายใจแล้วรู้สึกตัวไปหายใจไปแล้วจิตหนีไปคิดคอยรู้ทันทำตรงนี้ให้ได้ หายใจไปจิตหนีไปคิดแล้วรู้ทันจิตหนีไปคิดรู้ทันนะจิตจะเป็นผู้รู้ขึ้นมา ถ้าจิตเป็นผู้รู้แล้วจะดูกายดูใจก็ดูไปเลยนะไม่ต้องไปเข้าฌานก็ได้ เอาแค่ว่าหายใจไปเห็นกายมันหายใจไม่ใช่ตัวเราหายใจ นะ หายใจไปจิตใจมีความสุขความทุกข์เห็นมันสุขมันทุกข์ของมันได้เอง หายใจไปแล้วก็เกิดกุศลบ้างเกิดอกุศลบ้างเช่นเกิดฟุ้งซ่านหายใจแล้วฟุ้งซ่านมีไหม ส่วนใหญ่นั่นแหละหายใจแล้วฟุ้งซ่านใช่ไหม ก็ดูไปจิตมันฟุ้งซ่านนะเราเป็นแค่คนดู ดูไปดูไปมันก็เลิกฟุ้งของมันไปเองแหละฟุ้งซ่านมันก็ไม่เที่ยง เห็นแต่ของไม่เที่ยง มีความสงบเกิดขึ้นหายใจสบายๆมันสงบขึ้นมาก็อยู่ชั่วคราวเดี๋ยวมันก็หายไปอีก นี่เราฝึกแค่นี้ก็พอละ หายใจไปจิตหนีไปแล้วรู้ทันจะได้จิตผู้รู้ขึ้นมา ถัดจากนั้นเห็นร่างกายหายใจไม่ใช่ตัวเราอันนี้เดินปัญญาด้วยการดูกาย ถ้าจะเดินปัญญาด้วยการดูจิตก็หายใจไปมีความสุขก็รู้มีความทุกข์ก็รู้เฉยๆก็รู้นะ หายใจไปแล้วจิตเป็นกุศลก็รู้จิตเป็นอกุศลก็รู้ จะเห็นอะไรทุกอย่างนะชั่วคราวไปหมดนะ ถ้าฝึกไปอย่างนี้นะ เรียกว่าปัญญานำสมาธิ มันนำสมาธิยังไงความจริงมันมีสมาธิอยู่แล้วแต่มันมีในขั้นคณิกะสมาธิสมาธิชั่วขณะ เมื่อทำเดินปัญญาแก่รอบเต็มที่แล้วเนี่ยจิตจะรวมเข้าอัปปนาเองนะ ในนาทีที่จะตัดสินความรู้บรรลุอริยมรรคอริยผล อริยมรรคอริยผลไม่เกิดในจิตของคนธรรมดาอริยมรรคอริยผลเกิดในฌานจิตเท่านั้น เกิดในรูปฌานก็ได้เกิดในอรูปฌานก็ได้แต่จะไม่เกิดในวิถีจิตปกติของมนุษย์นี้ นี่ถ้าเราเข้าฌานไม่เป็นไม่ต้องตกใจเจริญปัญญาให้มาก มีแค่คณิกะสมาธินะ ทุกวันพยายามไหว้พระสวดมนต์ไว้ทำในรูปแบบจิตหนีไปคิดแล้วรู้ทัน เนี่ยฝึกให้มันมีคณิกะสมาธิแล้วมาเดินปัญญารู้กายรู้ใจในชีวิตประจำวัน ถึงเวลาก็ทำความสงบไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรมรู้ทันจิตที่หนีไป หมดเวลาก็มารู้กายรู้ใจในชีวิตประจำวันต่อไป ถึงวันที่สติสมาธิปัญญาแก่รอบพอ จิตจะรวมเข้าอัปปนาสมาธิรวมเอง รวมเอง แล้วเกิดอริยมรรคอริยผลขึ้น อันนี้เรียกว่าใช้ปัญญานำสมาธิ ลึกซึ้งมากนะ อานาปานสติ แต่ว่าเราฝึกง่ายๆอย่างที่หลวงพ่อบอกนะไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องสนใจถึงขนาดทำไงจะเกิดฌานจิต ทำไงจะไปเดินวิปัสสนาในอุปจาระเห็นมันไหวๆขึ้นมาแต่ส่วนมากพวกเราก็ทำได้อันเนี้ย คนจำนวนมากก็ทำได้นั่งสมาธิแล้วก็เห็นใจสงบนะ เห็นมันปรุงขึ้นมา เกิดดับไปบางทีไม่รู้ว่าอะไรเกิดอะไรดับไม่มีชื่อ ยังมีชื่ออยู่จิตยังฟุ้งซ่านมาก ดีเห็นแค่สิ่งบางสิ่งเกิดแล้วสิ่งนั้นดับไป อย่างนี้ก็ใช้ได้ ก็ถึงขนาดเห็นองค์ฌานเกิดดับอันนี้มีน้อยเต็มที ประเภทหนึ่งในแสนอะไรเงี้ยหายาก